มีนักบอลสักกี่คนวะ ที่ทำให้โลกทั้งใบยิ้มได้ แค่เห็นรอยยิ้มของเขา เรากำลังพูดถึงเหยินน้อยโรนัลดินโญ่ชายผู้เปลี่ยนสนามฟุตบอลให้เป็นเวทีการแสดง ผู้ชายที่เล่นบอลเหมือนกำลังเต้นรำ คือสัญลักษณ์ของความสุขที่แท้ทรู แต่แล้วในเดือนมีนาคม 2020 ไอ้รอยยิ้มที่เคยทำให้โลกสดใส แม่งถูกลบหายไป ถูกแทนที่ด้วยภาพของเขาสวมกุญแจมือ เดินก้มหน้าเข้าคุกความมั่นคงสูงที่ปารากวัย ในข้อหาใช้พาสปอร์ตปลอม คำถามคือทำไมเทพเจ้าลูกหนังต้องมาตกอับขนาดนี้ แล้วทำไมเรื่องราวในคุกของเขาถึงกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่คนพูดถึงกันทั่วโลก ก่อนจะไปถึงปารากวัย เราย้อนไปที่บ้านเกิดในบราซิลสักหน่อย สถานะของโรนัลดินโญ่แม่งกำลังวิกฤต เขาโดนฟ้องคดีสิ่งแวดล้อม จากการก่อสร้างท่าเทียบเรือประมง และโรงงานน้ำตาลเถื่อนในพื้นที่อนุรักษ์ถาวร บริเวณทะเลสาบโกยบา ในเมืองปอร์โตอาเลเกร โดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่ยอมจ่ายค่าปรับจนหนี้บานเป็น 8.5 ล้านเรียล โดนยึดพาสปอร์ต แถมในบัญชีเหลือเงินแค่ไม่กี่ดอลลาร์ แล้วในทุกเรื่องราวของโรนัลดินโญ่มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่เสมอครับ โรเบโต อัสซิส พี่ชายและผู้จัดการส่วนตัว แต่เหตุผลที่โรเบโตมีอำนาจเบ็ดเสร็จขนาดนี้ มันมาจากความจริงที่เจ็บปวด ที่แม้แต่ทนายของโรนัลดินโญ่เองก็ยอมรับในศาลว่า โรนัลดินโญ่ไม่ได้ผิด เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำผิด เขาโง่ ซึ่งมันไม่ใช่การดูถูกนะครับ แต่มันคือการยอมรับว่าโรนัลดินโญ่คืออัจฉริยะในสนาม แต่เป็นทารกในโลกการเงินและกฎหมาย เขาคือเด็กที่ไม่ยอมโตที่สมบูรณ์แบบ ที่ถูก spoil ด้วยพรสวรรค์ของตัวเอง จนไม่เคยต้องจัดการเรื่องปวดหัวด้วยตัวเอง หน้าที่ของเขาคือยิ้ม เต้น แล้วสร้างเวทมนต์ที่เหลือให้พี่ชายจัดการ และไอ้ความไร้เดียงสานี่แหละ คือช่องโหว่ที่ทำให้เขาเดินเข้ากับดักง่ายๆ และกับดักนั้นมันก็มาในรูปแบบของคำเชิญ Dalia Lopez นักธุรกิจหญิงสุดแสบในปารากวัย เธอชวนโรนัลดินโญ่เปิดตัวหนังสือ เปิดคาสิโน และงานการกุศลบังหน้า โดยเสนอเอกสารอำนวยความสะดวกให้ ซึ่งก็คือพาสปอร์ตปารากวัยปลอม คำถามคือทำไมต้องใช้ ในเมื่อคนบราซิลเข้าปารากวัยได้สบายๆ อัยการเชื่อว่าเอกสารพวกนี้ถูกเตรียมไว้เพื่อฟอกเงิน หลังจากโดนจับศาลไม่ให้ประกันตัว กลัวพี่แกจะหนีกลับบราซิล โรนัลดินโญ่เลยถูกส่งตัวไปที่เรือนจำอากรุปเซียนเอสเปเซียน แต่ที่มันโคตรจะย้อนแย้งก็คือการปฏิบัติตัวของปารากวัยเองนี่แหละครับ ปากก็บอกว่านี่คือคดีร้ายแรง กระทบความมั่นคงของชาติ ต้องขังคุกสถานหนัก แต่พอเข้าไปอยู่ในคุก อ้าว กลายเป็นนักโทษ VIP ซะงั้น เขาและพี่ชายถูกคุมขังในห้องเดียวกัน ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น พัดลม และเตียงนอน ถูกขังร่วมกับพวกนักการเมือง พวกตำรวจนอกรีต และพวกพ่อค้ายา มีอดีตนายกสมาคมบอลเป็นเพื่อนคุย มีอดีตนักเตะทีมชาติแวะมาเยี่ยมเยียน มันเหมือนคุณจับอีลอน มัสก์ขังคุก แต่ดันให้เขาประกอบจรวดเล่นแก้เซ็ง นี่มันแสดงให้เห็นว่าโรนัลดินโญ่ไม่ใช่แค่นักโทษ แต่เขาคือตัวประกันที่ทรงอิทธิพล เขาโด่งดังเกินกว่าจะโยนเข้าไปในคุกธรรมดาได้ แต่คดีของเขามันก็ใหญ่เกินกว่าจะปล่อยตัวไปง่ายๆ สุดท้ายเขาก็เลยติดอยู่ในสถานะกึ่งฮีโร่กึ่งนักโทษแบบที่เราเห็น แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลในตำนาน Ronaldinho ถูกดึงตัวไปเล่นให้ทีมเนโกรกุมบิเยโรแข่งกับทีมผู้คุมด้วยรองเท้าผ้าใบที่ยืมตำรวจมา แถมทีมพี่แกชนะไป 11-2 โดยที่ Ronaldinho ยิง 5 จ่ายอีก 6 มีส่วนร่วมกับทุกประตู แล้วได้รางวัลสำหรับแชมป์เป็นหมูหันหนัก 16 กิโลกรัม ภาพที่เขาเลี้ยงบอลจ่ายไม่มอง แล้วยิ้มกว้างในสนามปูน มันตอกย้ำว่าต่อให้คุณขังร่างกายเขาได้ แต่คุณขังจิตวิญญาณฟุตบอลในตัวเขาไม่ได้ แต่เบื้องหลังภาพที่ดูสนุกสนาน มันมีความเศร้าซ่อนอยู่ครับ เพื่อนที่เข้าไปเยี่ยมเล่าว่า เขาไม่ได้มีความสุขเลย เขายิ้มตามมารยาทแต่แววตาของเขาโคตรจะเศร้า โดยเฉพาะในวันเกิดปีที่ 40 ของเขา หลังจากติดคุกไป 32 วัน และโดนกักบริเวณในโรงแรมอีก 4 เดือน เขาก็ได้รับการปล่อยตัว แต่อิสรภาพครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยจ่ายค่าปรับ 90,000 ดอลลาร์ ไม่ติดประวัติอาชญากรรม ส่วนพี่ชายโรเบโตโดนไป 110,000 ดอลลาร์ และมีประวัติอาชญากรรมติดตัว ในขณะที่สองพี่น้องโดนจับขังซังเต และจ่ายค่าปรับ last boss ของเรื่องอย่าง Dalia Lopez หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งๆที่มีหมายจับสากล แต่จนถึงทุกวันนี้ก็จับตัวไม่ได้ เรื่องนี้มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยว่า Ronaldinho กับพี่ชายอาจจะเป็นแค่แพะตัวเบอเริ่มเบิ่ม เป็นแค่ฉากบังหน้าที่ถูกใช้แล้วทิ้ง เพื่อให้ปลาตัวใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ยังคงว่ายน้ำต่อไปได้อย่างสบายใจ สิ่งที่ Ronaldinho เน้นย้ำมากที่สุดหลังออกจากคุก ไม่ใช่ความแค้นเคืองที่เขาต้องติดคุก แต่เป็นความห่วงใยต่อโดนามิเกลแม่เขา แกพูดไว้ว่า สิ่งแรกที่ผมจะทำคือไปกอดแม่ให้แน่นที่สุด ท่านต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่บ้านในช่วงโควิดระบาดเพียงลำพัง เรื่องราวของ Ronaldinho มันคือบทเรียนที่โคตรจะเจ็บปวด เกี่ยวกับความไว้ใจ ความโลภของคนรอบข้าง และการบริหารจัดการที่ผิดพลาด แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือ การติดคุกแทบจะทำอะไรกับจิตวิญญาณฟุตบอลของเขาไม่ได้เลยครับ ความนิยมพุ่งสูงขึ้น คนทั้งโลกรอดูข่าวว่า วันนี้เหยินน้อยทำอะไรในคุกวะ ภาพลักษณ์ผู้มอบความสุขแม่งแข็งแกร่งกว่าข้อหาอาชญากรรม พอออกมาปุ๊บก็กลับมารับงานพรีเซนเตอร์โกยเงินมหาศาลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วเขาอาจจะเสียอิสรภาพไป 171 วัน แต่สิ่งที่เขาไม่เคยเสียคือ ความรักจากแฟนบอลทั่วโลกที่พร้อมจะให้อภัย และเลือกที่จะจดจำเขาในฐานะชายผู้เล่นฟุตบอลเพื่อความสุข ไม่ว่าจะเป็นในสนามคัมป์นู หรือในสนามปูนของเรือนจำปารากวัยก็ตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ